กล่าวสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตามในรับชมช่องการศึกษาพระสมเด็จอยู่นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีพระสมเด็จนะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับอีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ มาให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษานะครับธรรมชาติพระแท้เนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับ พระองค์นี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์ของวัดระฆังนะครับ สร้างจากเนื้อผงปูนเปลือกหอยเหมือนกันนะครับ ธรรมชาติพระแท้นะครับเพื่อน หลักการดูพระเนื้อผงปูนนะครับ รูปแบบลักษณะความเก่านะครับในเนื้อผงปูน หลักการพิจารณานะครับผมก็ย้ำอยู่ตลอดในหลายๆคลิปนะครับ ลักษณะการดูนะครับ เนื้อปูนเก่าเป็นลักษณะยังไงนะครับ มาดูพระพิมพ์นี้กันนะครับ พุทธศิลป์เนี่ยนะครับเส้นซุ้ม ค่อนข้างจะอวบล่ำนะครับ พระพักตร์นี่กลมใหญ่เลยนะครับในพิมพ์นี้ เพื่อนดูให้ดีนะครับ เกศจะหลดซุ้มพอดีนะครับพระเกศจะสั้น นะครับลำตัวจะ ล่ำใหญ่ แขนทั้งสองข้างก็ล่ำใหญ่นะครับ หน้าตักนะครับ ล่ำใหญ่เลยนะครับ หน้าตักเนี่ยริ้วบริเวณนี้นะครับเป็นรูปแบบการงอกนะครับไม่ใช่เป็นการแกะแม่พิมพ์นะครับที่เป็นริ้วๆเม็ดๆเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นภายหลัง ฐานชั้นที่2นะครับก็อวบล่ำเหมือนกันนะครับ ฐานสิงห์ เนี่ยเพื่อนดูให้ดีนะครับ ฐานสิงห์ก็ล่ำใหญ่นะครับพุทธศิลป์โดยรวมทั้งหมดนะครับค่อนข้างที่จะอวบล่ำใหญ่นะครับในสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นี้ พระองค์นี้นะครับเป็นของเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ที่ส่งมาให้ช่องการศึกษานะครับผมก็พิจารณาแล้วว่าเป็นพระแท้ก็เลยนำมาลงให้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับองค์นี้ผมก็ขอโปรโมทให้ในคลิปนี้เลยนะครับราคาเขาเปิดไว้ 8,000 บาทนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับน่าเช่าเก็บนะครับ ถึงจะไม่อยู่ในแม่พิมพ์หลักนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นพระแท้นะครับสามารถบูชาได้เลยนะครับแขวนขึ้นคอได้ยังไม่อายใครนะครับ องค์ประกอบของพระแท้นะครับในเนื้อผงปูนเปลือกหอยเนี่ย นะครับ เมื่อเราดูพุทธศิลป์โดยรวมทั้งหมดนะครับก็เป็นพิมพ์ของวัดระฆัง นะครับ ที่สร้างไว้ยุคต้นๆเนื้อพระนี่ค่อนข้างที่จะ หยาบนะครับ เมื่อขยายเนื้อขึ้นมาเพื่อนๆดูนะครับ ระดับเนื้อปูนเห็นไหมครับ ความหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับในพระเก่านี่เกิดทุกองค์นะครับระดับของเนื้อปูน นะครับเพราะว่าผ่านการสร้างเกิน150 ปีครับ จะมีรูปแบบความหดเหี่ยวนะครับของเนื้อปูนเหี่ยวย่นนะครับ มีร่องรอยของการผุพรุนนะครับ มีรูปแบบของการงอก นะครับเห็นไหมครับในรอยเหี่ยว ในรอยผุในรอยกร่อน พระแท้เนี่ยจะเกิดรูปแบบการงอกของเนื้อปูนนะครับการวิวัฒนาการการเปลี่ยนรูปแบบของชั้นปูนนะครับ ในผงปูนเปลือกหอยเนี่ย นะครับไม่ว่าสีสันวรรณะอะไรนะครับ เพื่อนสังเกตดูนะครับในพระหลายๆองค์เนี่ย ที่ผมนำมาให้เพื่อนๆนะครับร่วมกันศึกษาและเรียนรู้เนี่ย นะครับกายภาพของเนื้อปูนจะเป็นรูปแบบเดียวกันหมด แม้แต่แตกต่างคนละพิมพ์ทรงนะครับ คนละพิมพ์กัน แต่ก็เกิดรูปแบบที่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นวัสดุชนิดเดียวกันเป็นพระที่มีอายุการสร้างเกิน150 ปีนะครับ เพื่อนดูนะครับเห็นไหมครับ ระดับความเหี่ยวเป็นชั้นๆเลยนะครับถ้าเป็นของเกเนี่ย นะครับผิวพระก็จะเรียบตึงนะครับอาจจะมันเงาสวย อาจจะหนึบแน่นสวยนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อปูนใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็นของเก๊จะไม่เกิดรูปแบบนะครับความบดแห้งเหี่ยวย่นงอกของเนื้อปูนนะครับ เนี่ยให้เพื่อน นะครับพิจารณาดูรูปแบบเหล่านี้นะครับ เนี่ยความหดเหี่ยวของเนื้อปูนนะครับลักษณะการงอกนะครับลักษณะการผุกร่อนรูปแบบของการ งอกในจุดกร่อนนะครับ เห็นเพื่อนดูนะครับเห็นไหมครับงอกขึ้นมาเป็นริ้วนะครับเป็นเม็ดๆในพระแท้เนี่ยนะครับจะก่อเกิด สิ่งเหล่านี้นะครับรูปแบบเหล่านี้ทุกองค์ ไล่มาอีกเพื่อนดูนะครับเห็นไหมครับ จะเกิดรูปแบบความหดเหี่ยวนะครับ ของเนื้อปูน ที่เรานี่เมื่อเราส่องแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถที่พิจารณาได้นะครับ ถ้ายังยุ่ยยุ่ยฟูฟูเหมือนพระที่ทำใหม่เนี่ยนะครับ ไม่ใช่คนละรูปแบบนะครับบางท่านที่ส่งมาเนี่ยเป็นพระที่สร้างใหม่นะครับ แต่เนื่องจากเนื้อพระนี่ดูแห้งๆเพราะว่าไม่ถึงน้ำมันนะครับพระแบบนี้นะครับจะยุ่ยฟูนะครับจะเนื้อพระจะไม่ค่อย หนึบแน่นนะครับ เพื่อนดูพระเก่า <coughs> เพื่อนดูนะครับเห็นไหมครับ ความหดแห้งของเนื้อปูนนะครับความเหี่ยวย่นของเนื้อปูน นะครับ รูปแบบเหล่านี้นะครับ บ่งบอกถึงความเก่า ลักษณะการงอกเห็นไหมครับเนี่ย เป็นเม็ดๆนะครับ ผดๆเป็นกระจุกเป็นกระแจะ เนี่ย เห็นไหมครับลักษณะการงอก ในปูนดิบ เนี่ยเห็นไหมครับ ให้เพื่อนเนี่ยพยายามนะครับส่องหา จุดนะครับพิจารณา รูปแบบเหล่านี้ นะครับเป็นองค์ประกอบในการศึกษานะครับในการพิจารณา เพราะว่าลักษณะเหล่านี้นะครับต้องเกิดขึ้นด้วยกลไกของกาลเวลานะครับ เพราะว่าพระเนื้อผงปูนเนี่ยนะครับมีอายุการสร้างเกิน150 ปีไปแล้วนะครับในพระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกศชโย นะครับเพราะฉะนั้น นะครับพระแท้เนี่ย จะก่อเกิดรูปแบบการงอกเหล่านี้นะครับเหมือนกันทุกองค์เห็นเพื่อนดูสิครับ เนี่ยนะครับของเก่าของแท้นะครับ ที่ตกแต่งและทำเกได้ยาก เราต้องอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับอยู่ในพื้นฐานของ นะครับ หลักวิทยาศาสตร์นะครับ ว่ารูปแบบการตกแต่งพระเกเนี่ยนะครับ จะมานั่งตกแต่งยังไงนะครับ กับรูปแบบความหดแห้งเหี่ยวย่นของเนื้อปูนผ่านสภาพการอบก็ไม่ได้นะครับ การอบนี่คือการเร่งปฏิกิริยาความร้อนอุณหภูมินะครับ ไม่ใช่ว่าทำให้เนื้อปูนเนี่ยนะครับหดเหี่ยวย่นแล้วก็งอกเหมือนของแท้แบบนี้นะครับไม่ใช่นะครับพระอบที่ก็บอกว่านำไปอบอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ นำไปฝังดินยังไงก็แล้วแต่นะครับ ยังไงก็ดูออกนะครับจะไม่เกิดรูปแบบที่เกิดขึ้นเหมือน แบบธรรมชาติแบบกลไกของกาลเวลานะครับ กว่าจะก่อเกิดนะครับรูปแบบการงอกนะครับกว่าเนื้อปูนจะหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับ พระบางองค์นะครับผ่านสภาพการใช้มาเยอะการเก็บรักษาที่ไม่ดีนะครับ ในบางองค์เนี่ย อาจจะผุพรุนสึกกร่อนนะครับ เป็นไปได้หมดอ่ะ บริเวณนี้อาจจะเป็นติ่งหูเนี่ยนะครับเป็นพุทธศิลป์นะครับ เนี่ย เพื่อนดูให้ดีเห็นไหม ไล่ไปเลยเห็นไหมครับ ก็จะมีลักษณะความเหี่ยวเป็นชั้นๆนะครับระดับของพื้นผิวเนี่ยจะไม่เรียบตึงนะครับ จะไม่เรียบตึง ในพระยุคต้นๆเนี่ยเพราะว่าเนื้อปูนจะหยาบนะครับและความหดเหี่ยวก็เกิดขึ้นนะครับ หดแห้งเนื้อปูนนี่นะครับหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับมีทั้งผุทั้งพรุนแล้วก็ทั้งงอกนะครับ นี่คือรูปแบบนะครับของพระเก่า พระองค์นี้นะครับเจ้าของก็เปิดไว้ 8,000 บาทนะครับ ไม่แพงนะครับเพื่อนถือว่าไม่แพงนะครับเป็นพระสมเด็จเนี่ยของแท้แน่นอนนะครับ แขวนไม่อายใครนะครับสามารถขึ้นคอได้เลยนะครับ เนี่ยธรรมชาติพระแท้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นหลักแสนหลักล้านนะครับเพื่อน บางคนเนี่ยเข้าใจว่าพระสมเด็จของแท้เนี่ยนะครับไม่มีหรอกนะครับหลักพันหลักหมื่น นะครับ มันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเพื่อนไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ ไอ้เป็นแสนเป็นล้านเนี่ยนะครับเป็นหลักล้านเนี่ย เป็นการโปรโมทโฆษณานะครับโกหกขี้โกงหลอกลวงนะครับ หลอกลวงทั้งนั้นแหละ นะครับ ถ้าไม่จริงเนี่ยเพื่อนๆที่ไปกันนะครับ ที่นำพระไปให้พวกตระกูลท่าทั้งหลายนะครับ ให้รับเช็คพระฟรีมีอย่างนี้เราซื้อนะครับ10 ล้าน 20 ล้าน ผมถามเคยซื้อของใครบ้างไหมนะครับไม่มีหรอกนะครับ เป็นแค่กลอุบายนะครับ กลอุบายเพื่อดึงดูดนะครับหากระแสตัวเอง นะครับ โดยเอาความรู้สึกความล้อเล่นของคนอื่นเนี่ยนะครับ มาเป็นตัวชี้นำนะครับ เพราะฉะนั้นในบางท่านนะครับความคิดแต่ละคน นะครับต้องเข้าใจว่าพระสมเด็จวัดระฆังของแท้ นะครับ ต้องเป็นแสนเป็นล้านนะครับต้องเป็นหลักล้าน นะครับมันไม่จริงนะครับ ไอ้พระหลักล้านของเก๊เยอะแยะ นะครับที่นำมาโชว์กันถ่ายลงนิตยสารต่างๆนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะมันมีกลุ่มทุนนะครับ ทำหนังสือขึ้นมาตีพิมพ์ขึ้นมานะครับ บ่งบอกอะไรครับตีพิมพ์ชี้อะไรชี้ตำหนินะครับ ไม่ได้รูปไม่ได้บ่งบอกนะครับไม่ได้ชี้แนะแนวทางนะครับในการศึกษาที่ถูกต้องเลยนะครับ ไม่มีเล่มไหนนะครับ ตีพิมพ์มานะครับสอนให้ดูลักษณะกายภาพของเนื้อปูนนะครับรูปแบบความเก่าเนื้อปูนเก่าเป็นยังไงไม่มีนะครับผมไม่เคยอ่านเจอเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่อ่านนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่เคยซื้อ นะครับ แต่ทุก นะครับนิตยสาร ส่วนมากแล้วนะครับจะเขียนแต่อะไรครับเขียนแต่ตำหนินะครับ กับพิมพ์ทรง นะครับ แค่นั้นเอง แล้วมันเชื่อถือไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพระแท้นะครับเพื่อนมีอยู่เยอะ นะครับมีอยู่ตั้งเยอะแยะมากมายนะครับอยู่ที่เซียนพระคนอื่นอยู่ที่เพื่อนๆนะครับท่านอื่น อยู่ที่นักสะสมพระเครื่องนะครับ คนอื่นๆนี่ตั้งเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ใช่อยู่ที่กลุ่มเซียนเก๊เหล่านี้นะครับ เนี่ย เพื่อนๆก็ลองคิดดูสิครับ เนี่ยลักษณะการงอกเพื่อนดูนะครับเห็นไหมครับ แล้วระดับชั้นระดับความบดเหี่ยวของเนื้อผงปูน เห็นไหมครับชัดเจน แล้วลักษณะการงอกนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนื้อปูนเนี่ย เห็นไหมครับ แห้งแข็งนะครับส่วนที่แกร่งก็แกร่งนะครับ พระเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับเห็นไหมครับ ส่วนที่เป็นโซนเนื้อแกร่งก็แห้งแข็งนะครับ ส่วนที่กร่อนเหี่ยวก็เหี่ยว ในพระแท้เนี่ยจะมีรูปแบบความหลากหลายเหล่านี้นะครับ ของเนื้อพระเนี่ยระดับชั้นผิวพระเนี่ย เห็นไหมครับจะมีความหลากหลาย ในรูปแบบเหล่านี้นะครับ ของเก๊เนี่ยมันทำเลียนแบบได้ยากนะครับเพื่อน ยิ่งเป็นพระที่ไม่อยู่ในพิมพ์นิยมนะครับเหมือนพิมพ์เนี้ยนะครับ ของเก๊เนี่ยไม่ค่อยทำเลียนแบบนะครับเพื่อนๆ ไอ้ของเก๊มันชอบไปทำเลียนแบบไอ้พิมพ์นิยมนะครับ เจ็ดชั้นนิยมวัดระฆังพิมพ์นี้นิยมพิมพ์ใหญ่นิยมหาเหวของพวกมึง นะครับไอ้รูปแบบความจันไรของพวกมึงนะครับที่ใส่คำว่านิยมเข้าไป เพื่ออะไรล่ะครับเพื่อความจันไรของพวกมันนี่ครับ ไม่รู้จะพูดจะด่ายังไงนะครับ เนี่ยยิ่งพระพิมพ์แบบนี้นะครับไม่ค่อยจะมีใครทำเลียนแบบทำเก๊นะครับ แม่พิมพ์แบบนี้ เป็นพิมพ์ของวัดระฆังแน่นอนนะครับและเป็นของแท้แน่นอน เนี่ยเพื่อนๆท่านใดนะครับ ผมขอโปรโมทให้เนี่ยของเพื่อนๆทางบ้านนะครับผมแค่เป็นคนกลางนะครับถ้าดูแล้วว่าเป็นพระแท้นะครับ ผมก็จะนำมานะครับโปรโมทให้ผ่านช่องและก็ให้เพื่อนๆนะครับได้ร่วมกันศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติพระแท้นะครับได้เห็นลักษณะพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังของแท้ที่มีความหลากหลายขึ้นนะครับ ไม่ใช่อยู่ในหนังสือนิตยสารหาเหวต่างๆนะครับที่กำหนดจำกัดพระนะครับให้มีอยู่แค่นั้น นะครับเพื่อจะได้ขายพระของกลุ่มก้อนของตัวเองในราคาแพงๆนะครับ เนี่ยเพื่อนๆส่งพระมาที่ผมเนี่ยนะครับเยอะมาก นะครับผมว่า ถ้าเข้าไปดูใน นะครับใน ช่องทางไลน์ของผมนะครับเยอะมากนะครับ ผมก็ตอบไม่ทันทุกคนนะครับเพื่อนก็ต้องรอหน่อยนะครับ เพราะว่าท่านส่งมาแต่ละคนก็หลักเป็น10องค์20องค์นะครับถ่ายส่งกันมาผมก็ต้องใช้เวลานะครับ แต่ถ้าท่านถ่ายภาพนะครับหน้าหลังคมชัดเนี่ยเหมือนแบบนี้นะครับ พยายามถ่ายให้ได้นะครับลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าโทรศัพท์ของท่านนะครับเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นเก่าๆมันก็ถ่ายได้ยากนะครับเพื่อนถ่ายได้ยาก นะครับที่จะให้ภาพคมชัด นะครับ แล้วรูปแบบการถ่ายนะครับอย่าใช้มือจับนะครับอย่าใช้มือจับแล้วก็ถ่าย มันจะได้ภาพที่ไม่คมชัดนะครับท่านเห็นว่าชัดนะครับ แต่ถ้าส่งมาที่ผมเนี่ยนะครับเราต้องขยายดูกายภาพของเนื้อปูนนะครับดูลักษณะการงอกที่เป็นรูปแบบที่ละเอียดที่เล็กนะครับ จะมองรูปแบบเหล่านี้ไม่เห็นนะครับถ้าภาพไม่ชัดนะครับ ผมขอบอกเลยว่ามองไม่เห็นนะครับ เนี่ย ท่านถ่ายแล้วนะครับ เพื่อนๆที่ถ่ายภาพจะส่งมาเนี่ยถ่ายแล้วลองเข้าไปดูหน่อยนะครับแล้วก็ขยายขึ้นมาหน่อยเห็นลักษณะสีสันวรรณะที่ชัดเจนไหมนะครับ ตรงกับ พระไหมนะครับบางทีอาจจะย้อนแสงนะครับสีอาจจะปรับเปลี่ยนก็ได้ นะครับ ดูซิว่ารายละเอียดแบบนี้นะครับเห็นชัดไหมถ้าเห็นชัดส่งมาเลยนะครับ ถ้าถ่ายแล้วมันขุ่นมัวเนี่ยนะครับ เมื่อส่งมาที่ผมผมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับว่าพระใหม่พระเก่านะครับ จะตอบมั่วไปก็ไม่ได้นะครับผมก็เลยต้อง ตอบกลับเพื่อนๆว่าให้เพื่อนๆถ่ายภาพมาใหม่นะครับถ้ามีเวลาก็ถ่ายมาใหม่นะครับผมก็จะเข้าไปอ่านให้ทุกคนทุกท่านนะครับ พิมพ์นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับถือว่าเป็นพระแท้นะครับ พิมพ์นี้ไม่ค่อยจะมีการทำเก๊กันมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางท่านก็บอกว่าไม่นิยมนะครับเขาไม่เล่น ก็นานาจิตตังนะครับ อยากจะเล่นของเก๊นะครับที่เป็นพิมพ์นิยมนะครับที่ทำเก๊ขายเกลื่อนก็แล้วแต่นะครับ อยากจะได้ของแท้นะครับ พระราคาหลักพันเนี่ยมันหายากนะครับเพื่อน เนี่ยนะครับเพื่อนๆท่านนี้นะครับคุณหนุ่มเขาก็เปิดมาให้ราคาที่ไม่แพงนะครับ ท่าน มีหลายองค์นะครับก็แบ่งปันนะครับให้เพื่อนที่ติดตามรับชมช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับท่านใดอยากจะเช่าหาพระสมเด็จนะครับในราคาที่ไม่แพงนะครับ 8,000 บาทนะครับองค์นี้ นะครับเข้าถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับท่านก็แคปหน้าจอไว้ได้นะครับแล้วก็ส่งมาลิงก์ ID Line อยู่ด้านล่างนะครับเข้าไปดูได้แล้วก็ส่งมาทักมานะครับ ว่าองค์นั้นองค์นี้ผมก็จะลงราคาไว้ให้นะครับก็จะบอกราคาไปเลยนะครับต้องเป็นหลักพันนะครับ เนี่ย พระที่มีราคาไม่แพงเนี่ยนะครับ 8,000 บาทเพื่อนนะครับ แล้วของแท้นะครับเพื่อนๆดูได้เลยนะครับรูปแบบแบบนี้ นะครับตามแผงล่างๆเนี่ยหรือว่าแผงบนๆเนี่ยนะครับ แทบจะไม่มีนะครับลักษณะเนื้อเป็นแบบนี้เพราะเป็นของแท้ครับ เพื่อนๆที่ตามเคยเดินตลาดพระเคยส่องพระน่าจะ ถ้าคนที่เคย สนใจพระสมเด็จนะครับถ้าส่องพระสมเด็จ ก็จะรู้นะครับ ไปส่องเนี่ยทั้งแผงแถวแถวยาวกันนะครับ ไม่ว่าตลาดแถวไหนไม่มีหรอกนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีแต่ของเก๊นะครับขายของเก๊เกลื่อนพิมพ์นิยมทั้งนั้น นะครับ แม้แต่ตลาดบนห้างเนี่ยนะครับ แทบจะไม่มี นะครับมาเปรียบเทียบได้เลยธรรมชาติความเก่า นะครับลักษณะของพระเก่าพระแท้ เนี่ย นะครับเพื่อนๆก็ดูรูปแบบนะครับศึกษากายภาพเหล่านี้นะครับ รูปแบบความเก่าเนี่ยในเนื้อผงปูนที่มีชัดเจนนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังสักนิดหนึ่งนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็สวยงามเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ธรรมชาติของพระเก่าเพื่อนๆดูด้านหลังสิครับ ไม่มีตรงไหนที่จะมาเรียบตึงเลยนะครับเห็นไหมครับระดับพื้นผิวมีความหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับรูปแบบการงอกที่เกิดขึ้นชัดเจนเห็นไหมครับเป็นริ้วๆเม็ดๆผดๆนะครับกระจุกกระแจะ เห็นไหมครับมีรูปแบบการงอกที่ชัดเจนนะครับธรรมชาติแบบนี้ธรรมชาติพระแท้นะครับเห็นไหมครับในจุดกร่อน จะเกิดรูปแบบการงอกของปูนเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ ธรรมชาติของแท้นะครับแบบนี้ถือว่าดูง่ายนะครับค่อนข้างจะดูง่ายเห็นไหมครับรูปแบบการงอก เป็นกระจุกเป็นกระแจะนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูให้ดี นะครับจดจำกายภาพรูปแบบเหล่านี้นะครับไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ในการพิจารณาพระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกศชโยนะครับ อาจจะแตกต่างสีสันวรรณะนะครับ ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับสีสันวันนะจะสีน้ำตาลลงรักไม่ลงรักสีขาวถึงน้ำว่านไม่ถึงน้ำว่านนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อปูนเก่า เพราะว่าเป็นวัสดุชนิดเดียวกันนะครับการเปลี่ยนรูปแบบนี้ย่อมใกล้เคียงกันนะครับเพื่อนๆย่อมใกล้เคียงกัน ให้จดจำรูปแบบเหล่านี้นะครับ รูปแบบการงอกของเนื้อผงปูนนะครับรูปแบบความหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับระดับชั้นระดับพื้นผิวเห็นไหมครับ ผ่านการสร้างมา100 กว่าปีเกือบจะ200 ปีแล้วนะครับ รูปแบบการงอกรูปแบบความเหี่ยวนะครับของเนื้อปูนนะครับระดับพื้นผิวระดับชั้นมีความหลากหลายเห็นไหมครับ ที่เขาบอกว่ารอยปูไตรอยปูไตเนี่ยนะครับเป็นรอยผุพรุนนะครับ ลักษณะการผุกร่อนนะครับของเนื้อผงปูนนะครับ ไอ้หนอนด้นเนี่ยนะครับรูปแบบความหดเหี่ยวนะครับ หนอนด้นเหี่ยวอย่างเดียวนะครับไม่งอกก็ไม่ใช่นะครับ ไอ้ความหดเหี่ยวเหมือนหนอนด้นเนี่ยนะครับมันสามารถปาดแล้วก็อบได้นะครับส่วนมากแล้วของเก๊เนี่ยนะครับจะมีรูปแบบความเหี่ยวอย่างเดียว จะไม่มีรูปแบบการงอกนะครับในของเก๊เนี่ย นะครับเหี่ยวอย่างเดียวไม่ได้นะครับเหี่ยวแล้วก็ต้องงอกด้วยเนี่ยเห็นไหมครับ รูปแบบการงอกก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย เป็นกระจุกเป็นกระแจเนี่ยเพื่อนๆพิจารณาดูให้ดีนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เหี่ยวแล้วก็ต้องงอกขึ้นมาด้วย นะครับถึงจะเป็นของเก่า เนี่ยเหี่ยวแล้วก็ต้องงอกต้องเกิดรูปแบบการงอกของปูนด้วยนะครับ ถึงจะเป็นพระแท้ที่สมบูรณ์นะครับถึงจะมีความเก่า นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับอยากจะเช่าหาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์นี้ของแท้นะครับไปบูชานะครับในราคาที่ไม่แพงนะครับเจ้าของก็เปิดไว้ 8,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ ในทางช่องโพสต์นะครับช่องชุมชนนะครับเข้าไปช่องโพสต์เนี่ยจะอยู่ใต้ช่อง YouTube นะครับทุกคลิปนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับจะมีลิงก์อยู่ด้านล่าง นะครับเข้าไปหน้าโพสต์ชุมชน ก็จะขึ้นมานะครับพระที่ผมนำไปโพสต์ไว้นะครับบางท่านก็เข้าไปดูไม่เป็นนะครับ เพื่อนๆพยายามสังเกตนะครับลิงก์ด้านล่างที่อยู่ใต้คลิป YouTube นะครับ ไม่ว่าพิมพ์ไหนนะครับคลิปไหนจะมีลิงก์อยู่ทุกคลิปนะครับก็กดเข้าไปดูได้นะครับ หรือเพื่อนๆได้ดูนะครับที่ผมนำลงนะครับแต่ละวันแต่ละวันถ้าว่าได้ดูคลิปไหนนะครับที่ผม โปรโมทให้นะครับที่ผมบอกราคาว่าพระองค์นี้เจ้าของก็ต้องการที่จะแบ่งให้เช่าบูชานะครับท่านแคปรูปไว้เลยแล้วก็ส่งมาที่ ID Line นะครับ ลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับก็ส่งมาได้นะครับเพราะว่าพระผมลงไว้เยอะ บางท่านทักมาว่าพระองค์นั้นยังอยู่ไหมนะครับผมไม่ทราบว่าองค์ไหนนะครับเพราะว่าผมลงไว้หลายองค์นะครับท่านก็ต้องแคปรูปนะครับแล้วก็เข้าไปที่ลิงก์ไลน์นะครับแล้วก็ส่งมานะครับ หรือโทรมาก็ได้นะครับเบอร์โทรก็จะอยู่ นะครับในลิงก์ไลน์อยู่แล้วนะครับท่านโทรมาก็ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับก็ฝากแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อคลิปต่อๆไปนะครับผมก็จะพยายามนำพระแท้ของเพื่อนๆนะครับพระผมบ้างพระของเพื่อนๆบ้างนะครับที่เป็นของแท้นะครับมาให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ ได้เรียนรู้ธรรมชาติความเก่าของเนื้อปูนนะครับธรรมชาติพระแท้ไปด้วยกันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเรียนรู้และศึกษาได้นะครับด้วยตนเองนะครับถ้าเราตั้งใจศึกษาจริงๆนะครับ ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้หมดนะครับไม่ต้องไปให้พวกเซียนกำมะโหลกกำมะลอนะครับพวกเซียนจันไรทั้งหลายนะครับไอ้พวกเซียนตำหนิมาหลอกลวงต้มตุ๋นเอานะครับ เมื่อมันบอกว่าเป็นของเก๊เนี่ยนะครับทั้งๆที่ของเราเป็นของแท้เนี่ยนะครับมันก็เสียความรู้สึก เพื่อนๆลองย้อนถามกลับมันไปบ้างสิครับ แท้ยังไงนะครับรูปแบบ ยังใหม่เนี่ยใหม่ยังไงนะครับทำไมเนื้อปูนถึงใหม่ นะครับแบบนี้มันเป็นของใหม่ได้ไงนะครับ ถามกลับไปบ้างสิ นะครับ ใหม่กับเก่าเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับในเนื้อของปูนเนี่ยนะครับ ถ้ามันบอกว่าเป็นของเก๊เนี่ยนะครับดูที่มันจะตอบได้หรือไม่ได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ กราบสวัสดีครับ